สอนอีกที
สวัสดีครับกับเพื่อนๆชาวไทม์ไลน์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดินทางไปทำงานกับเช้า
ไม่ถ้าน้องอยู่ก็จะช่วยสอนได้รู้ป่ะมันจะได้โอเค
วันศุกร์ รถติดมากมายเลยเรามากับผู้โดยสารทั้งหมด4ท่านนะอยู่ด้านหลัง
เออนะอย่างพี่ป้อมบอกพี่
เห็นไหม ผู้โดยสารด้านหลังคนกลางนั่งหลับคนหน้าคุย
เคยเป็นแล้วไม่หรอกเดี๋ยวเวลามันมีแล้วจับทุกวันทุกวันอ่ะเชื่อพี่เถอะได้
ก็
ถ้านั่งนั่งทุกวันทุกวันมันก็จะได้
คนริมก็นั่งทำ music อยู่ เห็นไหมเอ่ย
ก็นั่นไงก็พี่ป้อมถึงบอกเธออะแล้วมันจะหลุดมันจะหลุดง่ายไง
บรรยากาศ ก็เดินทางไปทำงานตอนนี้ก็อยู่แถว
ใช่ใช่
สน. ตลิ่งชันละ
จับกูจะขำให้ไม่เจอโดนใบสั่งกูจะขำให้
อยู่ สน. ตลิ่งชัน
ใช่ใช่
บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ
อุ้ยก็พี่ผมบอกว่าถ้าโกโต้มันก็แค่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งแต่ของเธอถ้าเป็นกระปุกอะ
ตำรวจแอบมองอยู่
ภายนอกก็จะประมาณอย่างนี้รถติดมากมายเลย
อย่างพี่ป้อมบอกว่าต้องเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์เข้าเกียร์เสร็จทีต้องตกหนึ่งตกสองตกสามจังหวะถูกไหมพี่ป้อมถึงบอกว่ากระปุกกระปุกถ้าขับได้เก่งมากเลยแต่พี่จะทำไม่ได้ <laughs> พี่รู้ตัวไงขับไม่ได้
ก็
ข้างหน้ามันบอกว่าเป็นสีครีมคุณต้นมินิ
มันยากอ่ะ เออ
คุณต้น
ข้างหน้า
ถ้าเธอได้โอเคเลยนะเพราะว่ากระปุกอะมันดีไปเยอะ
มินิ ยังไงดีเนี่ยรถยังติดอยู่เลยไม่รู้จะถึงที่ทำงานกี่โมง
มันจะถูก
บริษัท
ทาปากกันดีไหม
ยังไงไม่รู้เพราะว่าเหมือนเราเพิ่งจะจับรถแล้ว
เข้างาน 9 โมง
แต่งหน้ากันดีไหม
ก็สัมผัสมันก็ยังนั่นอยู่
เช้าเช้า
อืม
สวยไหมอ่ะ
อืม
รถสวยๆรถเก๋ๆหลัก
อืม
เป็นคนกลางนู่น
แล้วพอจะถอย
โอเคแล้วกันแค่นี้แหละอย่า2 นาทีละ เดี๋ยวก็จะดาวน์โหลดมันช้ามาก
ก็ยังเก่งนะถอยหลังได้อ่ะเพราะถอยหลังนี่จริงยากนะถ้ามองพี่ป้อมยังไม่ได้เรื่องเลยถอยหลัง